จิตวิทยาที่คนฉลาดใช้ทำให้แฟนกลับมาขอคืนดีหนึ่งครับ คนฉลาดเขาจะรู้จักวิธีการปรับ mindset ครับ ปัญหาคือคนธรรมดามักจะคิดว่า เขาคือคนที่อบอุ่นสำหรับฉัน คุณกำลังมองแมวจนกลายเป็นเสือ คนฉลาดจะปรับ mindset ก่อนว่า มันมีคุณค่าเราก็มีคุณค่าของครับ คนฉลาดเขาเลิกเป็นคนเดิม เลิกตอบแชทเร็ว เลิกทักไปก่อน 3ครับ คนฉลาดโชว์ให้เห็นว่า ก็มีคนอื่นเหมือนกันนะ ที่อยากได้ฉัน คุณออกสังคมครับ เข้าคลาสเข้าสัมมนาเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆ ที่ทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าชีวิตของคุณไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ กลับมาแต่งตัวสวยหล่อมั่นใจอีกครั้งครับ 4ครับคือการสร้างความขัดแย้งในใจคนครับ คุณจำไว้นะครับ นี่คือกฎของการเรียกโฟกัสของมนุษย์ทุกคนเข้ามาหาตัวคุณ เช่น คุณพูดว่าฉันเนี่ยอยากโทรหาครับ ทุกเช้าเลยนะ แต่คุณการกระทำคือไม่โทรครับ มันคือความขัดแย้ง พอคุณสร้างความขัดแย้งแบบนี้บ่อยๆเนี่ยสมองของอีกฝ่ายจะเกิดการตั้งคำถามพอเกิดการตั้งคำถามมันจะเริ่มมาโฟกัส และมันจะเริ่มคิดถึงเรื่องคุณมากขึ้น คุณเลยกลายเป็นคนคนเดียวที่ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาครับ มนุษย์โฟกัสได้แค่เรื่องเดียว ไม่สามารถคิดถึงคนสองคนในเวลาเดียวกันได้ครับ ปัญหาเวลาที่เขาเลือกที่จะไปมีคนอื่น เพราะคุณดึงโฟกัสของเขาไม่ได้ คุณเรียกโฟกัสของมนุษย์มาหาตัวคุณไม่ได้ครับ เมื่อเราเรียกโฟกัสของคนอื่นมาหาตัวเราไม่ได้ คุณเลยไม่มีอำนาจในใจของเขาครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ